หลวงปู่ดู่แนะ ท่องไว้เลย คำอธิษฐานว่าสั้นๆ ทุกครั้งที่มีภัย ช่วยชีวิตได้ พุทธคุณนี้ช่วยได้จริง หลวงปู่ดู่แนะ ท่องไว้เลย คำอธิษฐานนี้ว่าสั้นๆ ทุกครั้งที่มีภัย ช่วยชีวิตได้ ผีร้ายรบกวน พุทธคุณนี้ช่วยได้จริง เรื่องราวของผีลองดี หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ แนะต้องอธิษฐานอย่างนี้ ได้บุญมหาศาล หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ แห่งวัดสแก เรื่องก็มีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งหลวงปู่เดินทางไปเรียนวิชาธรรมธงที่วัดตะเข่ง จังหวัดสระบุรี เพราะหลวงปู่แด่เป็นผู้สั่งให้ไปเรียน เมื่อไปถึงหลวงปู่ที่วัดท่านบอกว่า หลวงปู่ว่า ผมแก่แล้ว ตาไม่ค่อยดี นิมนต์กลับไปเรียนกับอาจารย์แด่ท่านเถิด คุณผ่านมาตรงช่องเขา มีใครเขาหยอกคุณหรือเปล่า หลวงปู่ดูก็ตอบไปว่า มีครับ แต่ไม่เป็นไร หลวงปู่ที่วัดก็พูดขึ้นมาว่า ขากลับไปเถอะ ไม่มีอะไร ตอนนั้นหลวงปู่ดู ท่านเล่าให้ฟังว่า เดินไประหว่างช่องเขา มีคนปาก้อนหินลงมาก้อนเบอเริ่ม ถูกข้าคงตาย แต่ข้าไม่กลัว มีคนเขาเดินผ่านมาทางนี้ ผีพวกนี้มันปาแกร่งลงมา ขากลับก็ไม่มีอะไรจริงๆ ตกลงไม่ได้เรียน ต้องกลับมาหาอาจารย์แด่ การเสกพระของหลวงปู่ดู การเสกพระของหลวงปู่นั้น ยากที่จะมีใครรู้จริงว่าท่านใช้คาถาใด เพราะเวลาท่านเสก ก็เห็นท่านนั่งเข้าที่สงบนิ่ง ดูว่ามุ่งใช้จิตที่ทรงฌาน อธิษฐานจิตมากกว่าเรื่องของการบริกรรมคาถาใดๆ เพราะจิตที่ได้แล้วก็คงไม่ต้องอาศัยการบริกรรมช่วย เหมือนอย่างที่ท่านกล่าวรับรอง หลวงปู่เกษมเขมโกว่า แค่ยกถาดบรรจุพระเครื่องผ่านหน้าหลวงปู่เกษม พระในถาดก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องมานั่งปรกนานๆ พูดถึงการใช้คาถากำกับการอธิษฐานพระนั้น หลวงปู่ศรีวัดสแก นับว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถพิเศษในการตรวจเช็คว่าพระเครื่องนั้นๆ ครูบาอาจารย์ผู้อธิษฐานใช้คาถาใดกำกับการอธิษฐาน หลวงน้าสายหยุดเล่าให้ฟังว่า เวลาลูกศิษย์หลวงปู่ศรีนำพระเครื่องครูบาอาจารย์ท่านอื่นมาให้หลวงปู่ศรีพิจารณา ท่านนำมากำดู แล้วไม่นานท่านก็สามารถบอกได้ว่า ครูบาอาจารย์ท่านนั้นใช้คาถาใดกำกับ แต่และแล้วหลวงปู่ศรีก็มาสะดุดกับวัตถุมงคล ของพ่อท่านคล้ายที่อยู่ทางใต้ หลวงปู่ศรีเอาพระของพ่อท่านคล้ายมากำอยู่หลายวัน ก็ยังไม่อาจทราบได้ ท่านรู้สึกแปลกใจมาก และยังไม่สามารถพบคำตอบได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านก็ได้คำตอบที่คลายความสงสัย นั่นก็คือ พระของพ่อท่านคล้ายนั้นมิได้ศักดิ์สิทธิ์เพราะคาถาใดๆเลย หากแต่ศักดิ์สิทธิ์เพราะท่านพูดว่า ขอให้ศักดิ์สิทธิ์เพียงเท่านั้นเอง โดยมิต้องใช้คาถาใดๆเลย สมแล้วที่ผู้คนพากันยกย่องท่านว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ สำหรับหลวงปู่ดู ดูเหมือนท่านจะมุ่งที่พลังสมาธิจิตเป็นสำคัญ เรียกว่ายังจิตของผู้เสกให้เข้าถึงฌานอันละเอียดก่อน แล้วจึงค่อยอธิษฐาน อย่างไรก็ดี หลวงปู่ท่านก็กล่าวยกย่องว่าทุกๆคาถา ไม่ว่า7ตำนาน12ตำนาน ล้วนแล้วแต่ดีๆทั้งนั้น สามารถนำมาใช้ได้ทุกๆบทเลยทีเดียว ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ ก่อนที่ท่านผู้มีศรัทธาทั้งหลายจะถวายของแก่พระภิกษุสงฆ์ มักจะมีการอธิษฐาน หรือที่เรียกว่าจบของ บางคนจบนาน บางคนจบช้า บางคนก็จบเร็ว หลวงปู่ท่านให้ข้อคิดเรื่องนี้ว่า ก่อนที่เราจะถวายให้จบมาเสียก่อนจากบ้าน เนื่องจากพอมาถึงวัดมักจะจบไม่ได้เรื่อง คนมากมายเดินไปเดินมาเยอะแยะในวัด เราจะหาสมาธิมาจากไหน ฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ตาม อธิษฐานไว้เลย เวลาถวายจะได้ไม่ช้า เสียเวลาคนอื่นเขาอีกด้วย บางคนก็ขอไม่รู้จบ ให้ตัวเองไม่พอ ให้ลูก ให้หลาน จิตเลยสาย หาบุญไม่ได้ การที่หลวงปู่ให้จบก่อนนั้น มีความประสงค์ให้ตั้งเจตนาให้ดี บุญที่ได้รับจะมีผลมาก ญาติโยมจึงกราบเรียนถามหลวงปู่ว่า แล้วเราควรอธิษฐานอย่างไรเจ้าคะ หลวงปู่ท่านก็ตอบไปว่า คำกล่าวอธิษฐานจิตสั้นๆดังนี้ อธิษฐานให้พ้นทุกข์ หรือขอให้พบแต่ความดีตลอดไปจนพ้นทุกข์ ถ้าเป็นภาษาบาลีก็ว่า สุทินัง วัตเมธานัง อสวะขยาวหัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ คนเราจะพ้นทุกข์ได้ ต้องพบกับความดี มีความสุขใช่ไหม ไม่ต้องอธิษฐานให้ยืดยาวหรอก เมื่อทำบุญแล้ว มักจะได้รับพรจากพระ มีการกรวดน้ำ บางทีไม่ได้เตรียมไว้ ต้องวิ่งหากันวุ่นวาย หลวงปู่ท่านบอกว่า ใช้น้ำจิต น้ำใจของเรากรวดก็ได้ เขาเรียกว่า กรวดแห้ง ไม่ต้องกรวดเปียก เรื่องของการกรวดเปียก กรวดน้ำเปียก นั้นเขาเริ่มมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อถวายของพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านกรวดน้ำให้ เปรต ญาติพี่น้องที่มาร้องขอบุญจากท่าน ตอนแรกท่านไม่รู้ เลยทูลถามพระพุทธเจ้า ที่เขาเรียกว่า ทุสะนะโส คือหัวใจเปรตนั่นแหละ หลวงปู่ท่านตอบเพื่อให้คลายกังวล สำหรับผู้ที่ไม่มีเวลากรวดน้ำ เช่นคนที่รีบใส่บาตรก่อนจะไปทำงานเป็นต้น ส่วนการอธิษฐานรับพรนั้น ท่านแนะนำว่าให้ตั้งจิตว่า ข้าพเจ้าขอรับพรที่ได้นี้ ขอให้ติดตามข้าพเจ้า ตลอดไปในชาตินี้และชาติหน้า แล้วก็อธิษฐานเรียกพระเข้าตัว เวลาเขามีพิธีอะไร อย่างเช่น เวลาเขาปลุกเสกพระ เราก็สามารถรับพรจากพระองค์ไหนๆก็ได้ทั้งสิ้นทั้งนั้น การสำรวมกาย วาจา ใจ จึงเป็นสิ่งสำคัญเมื่อมีพิธีกรรมทางสงฆ์ เพราะบ่อยครั้งที่ขณะพระให้ศีลหรือให้พร ญาติโยมบางคนก็เริ่มคุยกัน แข่งกับพระ เสียงโยมเมื่อรวมกันดังกว่าเสียงพระเสียอีก ตนเองไม่ได้บุญใหญ่ ยังไม่พอ แต่กลับไปสร้างความรำคาญให้คนอื่น เรียกว่า ขัดบุญที่ผู้อื่นพึงได้รับ หลวงปู่ท่านเคยพูดว่า ระวังให้ดี เดี๋ยวจะเกิดเป็นตะเข้ขวางคลอง จากเรื่องเล่าของหลวงปู่ ดู่พรหมปัญโญ ท่านได้แสดงให้เห็นว่าคำอธิษฐานที่เราควรอธิษฐานกันนั้น แท้จริงแล้วไม่จำเป็นต้องยืดยาวอะไร เพียงแค่เรากล่าวว่า สุทินนัง วัตเมธานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานะปัจจโยโหตุ คือการอธิษฐานให้พ้นทุกข์ หรือขอให้พบแต่ความดีตลอดไปจนพ้นทุกข์นั่นเอง สาธุ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ